สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย คือเรื่องมะพร้าวค่ะ ได้ยินสมญานามเขาว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิตเลยนะคะ ซึ่งเออไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ เพราะข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย คือทุกส่วนจริง ๆ ตั้งแต่รากลำต้น ใบ ยันผลเลย เอามาใช้ประโยชน์ได้หมดทั้งกินดื่มเป็นยา หรือแม้แต่ของใช้ต่างๆ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเออภูมิปัญญาเก่าๆเขามองมะพร้าวกันยังไง แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล่ะว่าอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจ หรือแม้แต่ข้อควรระวังที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ของสิ่งที่ธรรมชาติให้มา คือมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายจริง ๆ แต่ก็เหมือนกับหลาย ๆ อย่างนะครับ การทำความเข้าใจทั้งสองด้าน ทั้งคุณทั้งเอ่อโทษหรือข้อควรระวังเนี่ยก็สำคัญมาก จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากมะพร้าวได้เต็มที่ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
เคยกันที่สุดก่อนเลยนะคะ น้ำมะพร้าวนี่แหละค่ะ ในหลาย ๆ วัฒนธรรมเนี่ยมองว่าศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ บางทีก็ใช้ในพิธีด้วยซ้ำไป แล้วก็มีความเชื่อว่าดื่มแล้วสดชื่น ดับกระหายบำรุงกำลัง หรือแม้แต่ความเชื่อที่ว่าเอ่อคนท้องดื่มแล้วลูกจะผิวดี ขอดง่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วในมุมวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มันมีอะไรมายืนยันไหมคะ
ทางวิทยาศาสตร์นี่ชัดเจนเลยครับ น้ำมะพร้าวเนี่ยอุดมไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์จริง ๆ ครับ โดยเฉพาะตัวโพแทสเซียม อันนี้สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสมดุลน้ำในร่างกายนะเอ่อแต่ยังจำเป็นต่อการทำงานของเส้นประสาท การควบคุมความดันเลือดด้วย นอกจากนั้นก็มีโซเดียม แมกนีเซียม แคลเซียม คือเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่จากธรรมชาติชั้นดีเลย เหมาะมากกับคนที่เสียเหงื่อ
อ๋อ ค่ะ เหมือนเป็น sport drink ธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ และความหวานที่ได้ก็เป็นน้ำตาลธรรมชาติ ฟรุกโตส กลูโคส ให้พลังงานเร็ว ร่างกายเอาไปใช้ได้ไว แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ พวกเอ่อสารกลุ่มฟีนอลิกที่ช่วยปกป้องเซลล์เราด้วยนะครับ
อันนี้อาหารไทยใช้เยอะมากเลยนะคะกะทิเนี่ยเพิ่มความหอมมันส่วนเนื้อมะพร้าวอ่อนก็เชื่อกันว่าเอ่อมีฤทธิ์เย็นบำรุงร่างกาย แต่ทีนี้พอบอกว่ามีไขมัน โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวในกะทิกับเนื้อมะพร้าว หลายคนก็อาจจะเอ่อกังวลนิดหน่อย ตรงนี้วิทยาศาสตร์อธิบายไว้ยังไงคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือจริง ๆ แล้วแม้จะเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในมะพร้าวเนี่ยเป็นชนิดที่ค่อนข้างพิเศษหน่อย เรียกว่ากรดไขมันสายกลาง หรือ เอ็ม ซี ที นะครับ ตัวเด่น ๆ เลยก็คือกรดลอริก ทีนี้ความพิเศษของ เอ็ม ซี ที ก็คือร่างกายเราโดยเฉพาะตับเนี่ยสามารถเปลี่ยนมันเป็นพลังงานได้ค่อนข้างเร็วเอ่อในรูปแบบที่เรียกว่าคีโตน มันจะคล้ายๆ กับเป็นแหล่งพลังงานแบบเร่งด่วนทำให้โอกาสที่จะไปสะสมเป็นไขมันในร่างกายเนี่ยน้อยกว่าไขมันอิ่มตัวสายยาวแบบอื่น ๆ ที่เราเจอในเอ่อเนื้อสัตว์ หรือไขมันสัตว์นะครับ
อ๋อ
อ อย่างนี้นี่เองค่ะ คือเปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วเลยไม่ค่อยสะสม
ครับ แล้วนอกจากไขมันเนี่ย ในเนื้อเองก็มีใยอาหารสูงด้วยนะครับ ช่วยให้อิ่มนานดีกับการย่อย แล้วก็มีพวกวิตามิน แร่ธาตุอื่น ๆ อีกพอสมควรเลยครับ ทั้งวิตามิน B C E เหล็ก ทองแดง มังกานีส ซีเลเนียม
เข้าใจเลยค่ะ ว่าทำไมถึงบอกว่าบำรุงกำลังได้ดี แล้วอย่างน้ำมันมะพร้าวล่ะคะ อันนี้ก็ฮิตกันมากเลยใช้ทั้งทาทั้งกิน มีอะไรที่เอ่อโดดเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
น้ำมันมะพร้าวโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบสกัดเย็นบริสุทธิ์นะครับ จะมีกรดลอริกสูงมากเอ่อเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย ซึ่งเจ้ากรดลอริกเนี่ยแหละครับ ตัวสำคัญเลย มีงานวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่ามันมีคุณสมบัติในการเอ่อต่อต้านเชื้อจุลชีพได้ดีมาก ทั้งแบคทีเรียบางชนิด เชื้อรา และก็ไวรัสบางตัว กลไกของมันก็คือ มันสามารถเข้าไปรบกวนเอ่อเยื่อหุ้มเซลล์ของเชื้อโรคพวกนี้ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงนิยมเอามาใช้ทาผิว ให้ความชุ่มชื่น ช่วยลดการอักเสบได้บ้าง หรือเอามาหมักผมบำรุงเส้นผม ก็เพราะคุณสมบัติต้านจุลชีพกับให้ความชุ่มชื่นนี่แหละครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีข้อดีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกอย่างน่าจะมีสองด้านเสมอ คราวนี้มาถึงข้อควรระวังกันบ้างดีกว่า มีอะไรที่เราต้องเอ่อนึกถึงเป็นพิเศษไหมคะเวลาจะกินหรือใช้มะพร้าว
มีแน่นอนครับ อย่างแรกเลยที่ต้องระวังก็คือเรื่องพลังงานกับไขมันอิ่มตัวเนี่ยแหละครับ คือถึงแม้ เอ็ม ซี ที ที เอส จะมีข้อดีอย่างที่ว่าไป แต่โดยรวมแล้ว เนื้อมะพร้าวกะทิเนี่ยก็ให้พลังงานหรือแคลอรี่ค่อนข้างสูงนะครับ การบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ก็คือกินเยอะไปก็อ้วนได้ว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องคอเลสเตอรอล ถึงแม้ เอ็ม ซี ที ที เอส จะส่งผลต่างจากไขมันอิ่มตัวชนิดอื่นอยู่บ้าง แต่สำหรับบางคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วเนี่ย การกินในปริมาณมากๆ ก็อาจจะส่งผลกระทบได้เหมือนกัน อีกเรื่องคือ แม้จะเจอน้อยมากๆนะครับ แต่ก็มีการแพ้มะพร้าวได้เหมือนกัน อาการก็มีตั้งแต่ผื่นคันเล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงได้เลย
อ๋อ มีแพ้ได้ด้วยเหรอคะเนี่ย ไม่ค่อยเคยได้ยินเลยค่ะ
มีครับ แต่พบน้อยมากๆครับ แล้วก็อีกอย่างคือน้ำมะพร้าวเองเนี่ยถ้าดื่มเยอะๆเลยคราวเดียว บางคนก็อาจจะท้องเสียได้นะครับ เพราะมันก็มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆด้วย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญก็ยังเหมือนเดิมคือ ความพอดีใช่ไหมคะ ต้องเลือกกินเลือกใช้ให้เหมาะกับเรา
ถูกต้องเลยครับ ความพอดีนี่สำคัญที่สุด การตอบสนองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ปริมาณที่พอดีสำหรับคนหนึ่งอาจจะมากไปสำหรับอีกคนก็ได้ ต้องสังเกตร่างกายตัวเองเป็นหลักครับ
ค่ะ สรุปวันนี้ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะว่ามะพร้าวเนี่ยสมชื่อต้นไม้แห่งชีวิตจริง ๆ มีประโยชน์รอบด้านมากๆ ทั้งจากภูมิปัญญาเก่าแก่ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์มารองรับด้วย แต่การจะได้รับประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ก็ต้องรู้จักเลือกใช้แล้วก็บริโภคอย่างเออพอเหมาะพอดีกับตัวเราเองนะคะ
ครับผม ทีนี้พอเราเข้าใจความแตกต่างของคุณสมบัติในแต่ละส่วนของมะพร้าวแล้วใช่ไหมครับ ทั้งน้ำทั้งเนื้อ ทั้งกะทิ ทั้งน้ำมัน ซึ่งมันก็มีจุดเด่นต่างกันไป คำถามที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะชวนให้คิดต่อก็คือ แล้วเราจะเอาความเข้าใจที่มันลึกซึ้งเนี่ยมาปรับใช้ประโยชน์จากมะพร้าวในชีวิตประจำวันของเรา ให้มันตรงจุด ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง นอกเหนือไปจากการมองแค่ภาพรวมว่ามะพร้าวดีนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ